มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สู่ขวัญเปิดใจ เปิดเผยชีวิตที่ผ่านมาไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่คิด เป็นผู้หญิงที่เป็นต้นแบบของสาวๆหลายคนสำหรับสู่ขวัญบุลกุลที่ปีนี้ย่างเข้าสู่เลขห้าแล้วนะคะ แต่ก็ยังสวยสง่าและคงความสดใส ทำเอาอายุเป็นเพียงตัวเลขไปเลยค่ะล่าสุดนะคะ สู่ขวัญมาเปิดใจในรายการของ Woody เอฟ เอ็ม เผยเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาทำให้เธอเองทุกข์ที่สุดในชีวิต จนทำให้ทุกวันนี้รู้จักคุณค่าและเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะ สู่ขวัญเปิดเผยนะคะว่าสุขทุกข์มันก็ผ่านมาในชีวิตให้เราเรียนรู้กับมัน ตอนทุกข์ก็ทุกข์ที่สุด ตอนสุขก็สุข แต่มันทำให้เราเข้าใจชีวิต รู้จักชีวิตมากว่าวันนี้เราเองไม่ได้เพอร์เฟกต์และก็ไม่ได้มีทุกอย่าง แต่ก็ภูมิใจที่เดินก้าวข้ามผ่านทุกอย่างมาได้ เราเองไม่ค่อยกลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ แล้วทั้งหมดจะเป็นเรื่องราวในชีวิต สุดท้ายก็จะรู้สึกว่าที่มาถึงวันนี้ก็เพราะว่าตัวของเรา พูดถึงชีวิตไม่มีใครช่วยกันได้หรอกนะ คุณต้องเดินไปด้วยตัวคุณเอง ทุกอุปสรรค มีคนยื่นกำลังใจให้ได้ ให้คำปรึกษาได้ ให้ความรักได้ แต่คนที่ดีที่สุดต้องลุกขึ้นแล้วก็เดินไปเองก็คือเรา ชีวิตคนเราไม่ได้ยากอย่างที่คิด แค่อยู่กับสิ่งที่เรามีอยู่ วิธีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ก็ได้ แต่เราพยายามที่จะคิดทำอะไรที่มันยากไปอีก มันต้องค้นหาวิธีนะ หรือยังไงก็สุดท้ายมันก็คืออยู่กับโมเมนต์นั้นให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ มันก็จะผ่านไปทุกวินาที อันนั้นแหละคือดีที่สุดแล้วที่เราจะทำได้ และเมื่อถูกถามต่อว่าจำได้ไหม เคยบอกว่าจะออกจากวงการ สู่ขวัญตอบว่าตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ตลอดเวลา ยังคิดอยู่เรื่อยๆ ถ้าเราไม่ทำอะไรทุกอย่างที่เราทำอยู่ ตอนนี้จะเป็นยังไงนะ แต่พี่ขวัญพบว่าพี่มักจะรักคนที่ทำงานด้วยเสมอเลยนะ มันเลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งไป ไม่ใช่ว่าเราอยู่ในวงการหรืออะไรนะ พี่เป็นคนที่โชคดีเรื่องคน ทุกครั้งคนที่พี่ขวัญทำงานด้วยจะกลายเป็นเพื่อนในชีวิตจริง เพราะฉะนั้นการออกจากวงการมันยากตรงที่พวกเขาเป็นเพื่อนของเรา การไปทำงานเหมือนการไปได้เจอกับเพื่อน ซึ่งเราเองก็รักแล้วก็อยากที่จะเจอเขาอยู่เสมอแล้วตอนนี้ชีวิตโดยรวมยังมีอะไรที่อยากค้นหาอีกไหม สู่ขวัญบอกว่าขวัญว่าเราไม่ต้องไปค้นหรอกค่ะ ชีวิตมันใส่อะไรให้เรามาตลอดโดยที่ไม่ต้องค้นหา เรารับมือกับมันให้ได้จะดีกว่า ยิ่งโตขึ้นประสบการณ์ชีวิตก็จะมากขึ้น มันอาจจะซับซ้อนขึ้นยากขึ้น เพราะอะไรที่มันผ่านมาแล้วมันง่ายไปแล้ว เราก็จะไม่โฟกัสกับมันค่ะ เราจะก้าวข้ามผ่านมันไปโดยไม่ต้องใช้ความพยายามแล้ว เรารู้เราเข้าใจเราผ่านมันมาได้ยังไง เรารู้แล้วก็เราเข้าใจแล้ว แต่ว่าชีวิตมันก็ยังเป็นอะไรที่ Amazing เสมอ ปีนี้ขวัญอายุ ห้าสิบ ปี ขวัญเองไม่เชื่อว่าตัวเองเข้าใจชีวิตดีค่ะ เพียงแต่ว่าเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมันอย่างมีความสุข แล้วก็ทุกข์ พอใจไม่พอใจ สำเร็จและผิดหวัง รู้ว่าจะอยู่กับสิ่งต่างๆ แล้วก็อารมณ์ต่างๆยังไง แต่พี่เชื่อว่าพี่เข้าใจชีวิตได้ดีนะคะ เมื่อเราจำเป็นต้องเจออะไร เราก็จะเจอสิ่งนั้นเองค่ะ สี่ปีที่ผ่านมาเรื่องที่ทุกข์ที่สุดก็คือ ก้าวผ่านยังไง สู่ขวัญเผยว่าทุกข์ก็คือสุดเรื่องหนึ่งของการจากไปของคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าภายใน สาม ปีที่ผ่านมาเสียเรียงกันเลยค่ะ คุณพ่อเสียไปก่อน คุณพ่อเสียปี สองพันสิบเก้า คุณแม่เสียปีที่แล้ว ถือเป็นการสูญเสียที่ให้สัจธรรมของชีวิตจริงๆ เพราะว่าสำหรับพี่ขวัญคุณพ่อสำคัญมากในชีวิต แต่เราก็รู้ตลอดนะคะว่าคุณพ่อไม่ได้กระทันหัน แต่แกเจ็บป่วยมาหลายปี แล้วเราเองก็รู้ว่ามันต้องมีสักวันอย่างแน่นอน ณ ความสามารถตอนนั้นทุกอย่างที่เราพอจะทำได้ เราเองพยายามทำเต็มที่แล้ว เมื่อคุณพ่อจากไปเราก็น่าจะเดินต่อไปได้ ซึ่งก็เดินต่อไปได้จริงๆนะคะ แต่ความทุกข์มันหนักมากค่ะ เหมือนกับว่าบางอย่างมันฉีกแล้วก็หายไปเลยในชีวิต ชีวิตมันต่อรองไม่ได้จริงๆ ขนาดว่าเราเตรียมตัวมาอย่างดีแล้ว ก็รู้สึกว่ามีผลกระทบกับเรามากๆ เป็นแก่นในชีวิตของเราที่เขาจากไป ทุกวันนี้ใช้ชีวิตรู้คุณค่าของชีวิต ตื่นมายังรู้สุขรู้ทุกข์ ก็เข้าใจว่านี่แหละ คือการเรียนรู้ของชีวิตไม่เคยประมาทกับมัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ